รู้หรือไม่เข่าเสื่อมนานๆเป็นกระดูกทับเส้นได้ สวัสดีครับกลับมาพบกันกับ drsun ครับหมอซันครับกติกาคือมากกว่ารักษาคือการดูแลด้วยหัวใจครับคลิปนี้ครับหมอจะมาบอกไม่ใช่คลิปสิครับคลิปไลฟ์นี้ครับหมอจะมาบอกครับรู้หรือไม่ครับว่าปวดเข่าเข่าเสื่อมนานๆเป็นกระดูกทับเส้นได้เพราะหมอก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันครับถ้าใครครับแล้วผมขอหัวใจรัวๆครับทุกกันทุกวันอาทิตย์นะฮะหลังจากที่หมอปิดคลินิกนะฮะวันนี้ก็ปิดคลินิกเช่นเคยก็มาคุยกันใครมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์มาถามใต้โพสต์นี้ได้แต่วันนี้ครับหมอได้ความรู้ใหม่นะฮะบอกเลยนะหมอเองก็เพิ่งรู้แต่ถ้าพูดตามหลักของกลไกวิทยาศาสตร์ของความเป็นไปได้ครับคุณรู้หรือไม่ครับว่าคนที่เป็นเข่าเสื่อมหรือปวดเข่านานๆคุณมีโอกาสเป็นกระดูกทับเส้นได้เพราะผมก็เริ่มเพิ่งสังเกตว่าคนไข้ช่วงนี้หลายๆคนครับชอบมาคู่กันฮะบางคนเป็นปวดเข่านะบางคนเป็นหลังทับเส้นใช่ไหมฮะแต่พักหลังมานี่ฮะเจอแบบคอมโบครับเป็นปวดเข่าปวดเข่าเป็นเข่าเสื่อมมาแล้วก็ปล่อยไว้นานสุดท้ายเป็นกระดูกเส้นวันนี้หมอขออนุญาตมาชี้แจงแถลงไขในประเด็นนี้ถ้าใครครับแล้วผมขอหัวใจดูแล้วมีคำถามอะไรก็สามารถถามมาได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนวันนี้ครับเช่นเคยครับก่อนที่จะเริ่มมาทุกก่อนที่จะเริ่มทุกครั้งหลังวันอาทิตย์นะฮะต้องขอบคุณฮะวันนี้ครับมาจากอันนี้มาจากไหนนะ อันนี้มาจากพิษณุโลกครับขอบคุณนะฮะซื้อขนมปังสังขยานะฮะมาฝากนะฮะจากไหนพิษณุโลกขอบคุณนะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับนะอันนี้มาจากพิษณุโลกนะฮะซื้อขนมปังสังขยามาฝาก โอเค อันนี้ก็มาจากสิงห์บุรีนะฮะอันนี้คนไข้จากสิงห์บุรีนะครับโอ้โหเดินทางมานะนัดบ่ายโมงนะมาตั้งแต่11 โมงจะรีบมาเร็วเลยขนาดนั้นนะแต่ก็ขอบคุณมากนะคนนี้เนี่ยแหละฮะที่ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับว่าปวดเข่าเข่าเสื่อมยังไงและกลายเป็นเส้นได้ผมขออนุญาตตั้งชื่อว่าคุณสิงห์แล้วกันนะคุณสิงห์ นะเป็นนามสมมุติขอบคุณเผือกเชื่อมนะฮะขอบคุณเผือกเชื่อมนะฮะและจริงๆต้องขอบคุณอะไรนะ คุกกี้ธัญพืชนะถ้าใครจำได้ของคุณจันนะฮะคุณจันก็มารักษาเข่าเนาะที่ผ่านๆมาโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาผมเข้าเลยดีกว่าใครมีคำถามถามมาได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับก็ เป็นอย่างเงี้ยคุณสิงห์ครับเป็นผู้ชายฮะมาจากสิงห์บุรีฮะอายุประมาณสัก70กว่าปีถ้าผมจำไม่ผิดนะโหยัง healthy อยู่เลยนะยัง healthy อยู่เลยนะวันนี้คุณสิงห์ก็มาให้เกียรติมาให้หมอซันได้รักษาจริงๆเขาก็มีปัญหาแล้วมาปรึกษาของผมนะเขาเป็นกระดูกทับเส้นประสาทนะโหเป็นเยอะมากครับทุกคนเป็นตั้งแต่ L3 L4 L5 S1 นะฮะเป็นคอด้วยฮะเป็นคอเป็นเสื่อมอีกก็คือเป็น C4 C5 C6 นะฮะคือปวดไม่ต้องพูดนะฮะว่าปวดขนาดไหนนะฮะนะก็รักษาโดยการกินยาแต่ด้วยความที่เขาคนอายุเยอะนะเขาก็กังวลเขาก็เลยไม่ค่อยกล้ากินยา เขาก็เลยไม่ค่อยกล้ากินยาเพราะกลัวมันจะมีผลกับตรงกับไตนะแล้วก็เป็นไตเสื่อมระยะ2จริงๆมันก็เป็นเสื่อมตามอายุแหละนะเพราะว่าคิดค่าคำนวณเรื่องของค่าไตมันก็ค่อนข้างที่จะต่ำพอสมควรนะครับประเด็นคือเขาไม่อยากกินยาเขาจะตัดสินใจไหมหมอซันช่วยรักษาช่วยดูให้นะฮะโอเคไหมถ้าใครพร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมแล้วพิมพ์ว่าหายปวดมาพิมพ์ว่าหายปวดมาพิมพ์ว่าหายปวดมาแล้วมาดูซิก็ว่าสุดท้ายเป็นอย่างนี้ได้ไง ทีนี้ตอนที่เขาปรึก ปกติเวลามาคลินิกหมอซันเนาะคือปกติที่เนี่ยเราจะไม่มีรับคนไข้ walk in อยู่ละจะรับเป็นจองคิว เป็นจองคิวว่าผมเชื่อในเรื่องของการที่เขาเรียกอะไรนะ ในการที่ผมแบบมันต้องมีเวลาให้คนไข้อย่างที่ว่าปะคือแบบไม่ได้แบบเจอหน้าแป๊บเดียวคุยปุ๊บแล้วก็จบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมจะมีการล็อกเวลาคิวแล้วก็เพื่อให้เป็นการให้เกียรติคนไข้ด้วยบางทีไม่ต้องมาเหมือนไปโรงพยาบาลนะแล้วแบบไปรอนานๆอะไรเงี้ยผมไม่ชอบ feel นั้นตอนที่ผมเป็นคนไข้เนาะผมไม่ชอบ feel นั้นว่าคนไข้ผมไม่อยากเป็น feel นั้นมันจะมีการนัดตารางคิวชัดเจน นะคือประเด็นคืออย่างนี้ตอนที่เขาจองคิวมาครับทุกคนก็นัดกันมาบอกว่ามาประมาณสักบ่ายโมงเขามาเที่ยงปรากฏว่าเขามา 10 โมงมา 10 โมงครึ่งมั้งเร็วมาก คือเขาปรึกษามาด้วยเรื่องของคนไข้เป็นเขาเป็นปวดหลังแล้วก็ร้าวลงขา เขาบอกว่าเขาเป็นกระดูกทับเส้นอ่ะคุณชนิตาบอกว่าหายปวดนะคุณชนิพาบอกว่าหายปวดน่ารักมากครับ ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาเป็น กระดูกทับเส้นแต่พอผมนัดเข้าไปในห้องรักษาเนี่ยผมว่าก็อย่างที่บอก มันมาที่ของเราเนี่ยเราก็จะแยกเป็นห้องห้องส่วนตัวก็คุยกันก็มีอะไรก็เหมือนคุยกับคนไข้มีคนไข้เต็มที่ก็คุยไปปั๊บ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาบ่นอันแรกครับทุกคน เขาบ่นเรื่องเกี่ยวกับปวดเข่าผมก็งงสรุปวันนี้คุณสิงห์จะมาหาผมแบบให้ผมช่วยเรื่องอะไร เพราะทุกคนที่เข้ามาที่นี่เขาจะรู้ว่าเวลาผมรักษาผมไม่รักษาเป็นโรคๆเพราะอะไรฮะเพราะผมต้องการเรื่องของประสิทธิภาพครับคือให้มันแบบ make sure เลยมันชัดนะผมจะแบบไม่ได้ฝังเข็มแบบกระจัดกระจายแบบมากมายผมจะเน้นแบบเป็นโรคๆเลยว่าอยากจะช่วยเรื่องอะไรผมจะจัดการเรื่องนั้นให้เบาก่อนประมาณนั้นเพราะฉะนั้นประเด็นนี่คือว่า เขาปรึกษาผมจองคิวมาบอกว่ารักษาทับเส้นแต่ทำไมเขาบอกผมว่าเขาปวดเข่า ผมก็งงเขาเปิดประโยคแรกบอกว่าปวดเข่าแล้วปวดสองข้างนะคุณศรีบอกปวดเข่าสองข้างแล้วก็ปวดแบบลึกๆข้างในบอกว่าเดินแล้วมีเสียงมีแล้วๆผมบอกว่าอันนี้เข่าเสื่อมมาละเนาะตรวจร่างกายก็มีก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บชัดเจน ปรากฏว่าแล้วเขาก็ยื่น MRI ผมดูแต่ MRI นะเป็น MRI หลังครับทุกคน หลังก็บอกว่ามีหลังเสื่อมนี้โน่นตำแหน่ง L4 L5 คุณลองคิดดูว่า เขาบอกผมงี้นะครับเขาบอกผมว่าจริงๆอ่ะถ้าเขาอ่ะไม่เป็นเข่าเสื่อมนะเขาไม่ปวดหลังหรอกผมก็งงทำไมล่ะครับคุณสิงห์ใครเคยเป็นบ้างฮะใครเคยมีบ้างฮะคุณพ่อคุณแม่ใครเคยเป็นบ้างผมขอหัวใจมารัวๆพิมพ์แล้วพิมพ์ว่าเคยมาให้หน่อยขอหัวใจแล้วพิมพ์ว่าเคยคือคุณน่ะปวดเข่ามาก่อน ปวดเข่ามาก่อนนะแล้วอยู่มาวันหนึ่งแล้วเข่าคุณไม่หาย รักษายังไงแบบไม่รักษาไม่ให้มันจบรักษามันไม่หายอ่ะและอยู่มาวันหนึ่งวันหนึ่งคุณปวดหลัง และสักพักคุณปวดหลังล้าวลงขา นะชาไหมมีนิดหน่อยนะแล้วเขาบอกมีชาเหมือนตรงข้างล่างขาเนาะแล้วก็อ่อนแรงบ้างเหมือนเดินแบบเดินไม่ค่อยทรงตัวไม่ค่อยดีคือบางทีมันก็ปรับสับไปสับมาเนาะใครเคยเป็นมาพิมพ์ว่าเคยมาใครไม่เคยพิมพ์ว่าไม่มาก็ได้นะแล้วก็ขอหัวเราะมารัวๆผมก็เลยมาคิดถึงโครงสร้างจริงๆมันมีเคสแบบนี้หลายเคสครับทุกคน คืองี้คุณลองคิดภาพดูนะ วันนี้คุณปวดเข่าเป็นเข่าเสื่อมหรือคุณพ่อคุณแม่ของคุณกำลังเป็นเข่าเสื่อมอยู่แล้วคุณไม่รีบรักษาให้มันจบ ไม่คิดแบบเวลาคุณเดินคุณจะไม่อยากรับน้ำหนักแต่ว่าคุณเป็นเข่าข้าง คือพอดีว่าของคุณสิงห์ก็เป็นสองข้างนะสมมติคุณเป็นข้างซ้ายแล้วกันสมมติเป็นข้างซ้าย มันเป็นเข่าข้างซ้ายคุณจะไม่อยากลงน้ำหนักที่เข่าข้างซ้ายคุณจะเทน้ำหนักลงไปที่เข่าข้างขวา ถ้าใครเคยจำได้ผมเคยพูดเรื่องนี้นะครับว่า หลังเข่าส้นเท้าเวลาเป็นมันจะมาเป็นแบบเป็นแพ็กเกจมันจะมาคู่กัน วันนี้คุณเป็นเข่าแล้วคุณไม่ทำให้เข่าคุณหาย โอเคไหม คุณไม่ทำให้คุณส่วนใหญ่คนบอกเป็นเห็นไหมเคยนะมีหลายคนเคยเห็นไหมคุณไม่รักษาให้เข่าคุณหาย ถูกไหมพอคุณไม่อยากลงเข่าข้างขวา คุณใช้น้ำหนักลงไงครับ เวลาน้ำหนักมันถ่ายยังไงทุกคนมันถ่ายจากข้างบนถูกไหมแล้วมันถ่ายลงมาข้างล่างถูกไหมแล้วมาที่เข่าแล้วมาที่เท้าถูกไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือปกติสองข้างมันควรรับน้ำหนักเท่ากัน แต่คุณไปลงไม่ลงข้างขวาไปลงข้างซ้ายนั่นแสดงว่าการทรงตัวของคุณคุณเทตัวเองไปข้างซ้าย ลองคิดภาพตามดูนะคุณเทตัวเองไปข้างซ้ายนั่นแสดงว่ากล้ามเนื้อข้างซ้ายคุณใช้น้ำหนักมากขึ้น และเมื่อไหร่ที่คุณลงไปข้างซ้ายคุณลองนึกภาพดูปกติมันควรจะเป็นแบบนี้นี่นะคุณเอนไปข้างซ้ายเห็นไหมฮะเห็นนะพอคุณเอนไปปั๊บ หมอนมีดันการกดข้างซ้ายเกิดขึ้น ผมก็เลยบอกจริงแฮะประเด็นนี้เราเคยพูดกับคนไข้ไปหลายคนละวันนี้ก็เลยขอมาขยี้ประเด็นนี้หน่อย นึกภาพปะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ครับทุกคน เขาก็เลยมีอาการปวดหลัง แล้วเขาเน้นคือข้างซ้าย เพราะฉะนั้นทุกคนครับผมไม่รู้ว่าคุณจะปวดอะไรแต่หลักการในการทรงตัวมันอาศัยเรื่องของเข่าเรื่องของหลังเรื่องของเข่าแล้วก็เรื่องของเท้า เช่นกันผมเคยเจอคนที่เป็นรองช้ำ วันนี้เป็นรองช้ำข้างซ้าย ผ่านไป2 เดือนเป็นปวดเข่าข้างขวาแบบนี้ นึกภาพปะมันจะไขว้กันเพราะเราชอบลืมตัวเราไม่เทน้ำหนักข้างนั้นข้างที่ปวดมันปวดอ่ะเราก็เลยไปเทไปอีกข้างหนึ่งการทรงตัวเราเสียไป มันเลยไม่แปลกครับว่า ทำไมเขาเป็นเข่าเสื่อมแล้วปัญหาตัวแบบเขามาหาผมด้วยเรื่องปัญหาหลัง ผมก็ถามว่าคุณเฟงแล้ววันนี้จะผมรักษาช่วยอะไรเขาตอนได้ปรึกษามาอยากให้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของหลังไงแต่ทำไมปรึกษาเรื่องมาพูดเรื่องเข่าเสื่อมเขาก็เลยว่าเขาขอคู่เลยได้ไหมหมอ แต่ก็เข้าใจฮะคือบางคนอยู่ไกล นะวันนี้ก็เลยอยู่กันยาวเลยบางคนอยู่ไกลแล้วขอแบบให้รักษาแต่จริงๆโดยส่วนใหญ่ที่ผมบอกนะผมต้องการให้มันแบบชัดอันใดอันหนึ่งเวลาผมรักษา ถ้าใครที่มาที่จะรู้ผมเน้นเรื่องของคุณภาพไม่ได้เน้นว่าโอ๊ยมาโรคเยอะแล้วขอหายไม่สังเกตคนส่วนใหญ่คุณลองไปดูได้เลยเขาจะดีขึ้นเป็นโรค เคลียร์ไม่เคลียร์โอเคไม่โอเค ถ้าโอเคพิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อย <laughs> ถ้าโอเคพิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่ามาเตือนกันสั้นๆจริงๆก็มีหลายเคสที่น่าสนใจนะมีบางเคสนะครับทุกคนก็เป็น เขาเรียกนะเป็นมีเคสนึงเป็นไหล่ติด เคสนี้ก็ ไม่รู้ใครเคยดูหนังชื่อหนังอะไรนะลืมผมก็หนังหมอทวิภพอะไรสักอย่าง หมอสองภพอะไรสักอย่างนะผมก็ไม่เคยดูนะเขาบอกว่าแบบคือเขาก็รักษาแบบเกี่ยวกับเรื่องของไหล่ติดมานานแล้วเขาไม่เข้าใจกระบวนการไหล่ติด ว่าไหล่ติดมันเกิดจากอะไรผมก็บอกไหล่ติดมี3ระยะอันนี้ก็พูดสั้นๆเนาะก็เนี่ยทุกคนครับถ้าใครยังไม่ได้ซื้อหนังสือนะไปซื้อนะฮะหายปวดด้วย 3M นะฮะนะพิมพ์หรือไม่ก็พิมพ์ว่า 3M มาเดี๋ยวทีมงานเถอะคือมันเป็นหนังสือแก้ปวดซึ่งผมสรุปไว้หมดแล้ว ขายของหน่อยเถอะนะหนังสือเขาดีมากๆ หนังสือเขาดีมากๆนะขายของเลยนะผมก็พูดเรื่องอะไรแต่ผมก็เอาเนี่ยให้เขาดูนะว่าเนี่ยระยะปวดเนี่ยมาพอดีระยะปวดนะระยะมันจะมีระยะไหล่ติดนะครับมันก็จะมี3ระยะปวดระยะติดแล้วก็ระยะฟื้นตัวตอนนี้เขาเป็นระยะปวด แล้วมีระยะติดเริ่มนิดหน่อยแล้วเขารักษาไม่ดีขึ้น คือเขารักษาโดยการไปนวดแบบกระทุ้งอ่ะบางทีการนวดอ่ะจริงๆมันก็ผมก็ไม่ได้ว่าศาสตร์ใครศาสตร์มันเนาะของอะไรแต่ว่าผมอยากจะบอกทุกคนทุกครั้งเวลาจะผมพูดอะว่าเวลานวดอะไม่อยากให้นวดแรงนะถ้านวดแรงๆบางทีมันจะเจ็บมันจะช้ำนึกภาพมาเหมือนแบบไป shock wave อะอย่างวันนี้มีเคสหนึ่งก็เป็นหลังทับเส้นไป shock wave มาแรงปรากฏว่าช็อกไปช็อกมาคือมันแรงเกินไปซึ่งอันนี้คุณสามารถบอกกับคุณหมอกายภาพหรือคุณพกายภาพที่ว่าช่วยลดความแรงของการ shock wave ก็ได้ นึกภาพไหมเพราะฉะนั้นอย่า คืออะไรจะรักษาทั้งทีมันต้องเข้าใจอะคุณนึกว่าวะไม่ใช่แบบทำอะไรไม่เอานะอย่างอันนี้ก็ดีเหมือนกันคือเขาเข้าใจว่าเขาเป็นปวดแล้วเขาติดแล้วเขาก็ผมก็เลยบอกว่าอันนี้ผมได้เขาหยุดฟื้นตัวนะแต่เขากลับไปก็กายภาพเหมือนเดิมอะไรแบบนี้เป็นต้น โอเคไหมสวัสดีครับพี่อาลีสวัสดีครับ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจพิมพ์ 3M มาเดี๋ยวให้ผมให้ทีมงานทักไปขายของนะฮะบอกเลยนะฮะอันนี้ขายของเลยนะฮะนะขายของเลยเพราะฉะนั้นนี่ไงเมื่อกี้มีคนขึ้นบอกว่าอะไรนะครับ ใช่เลยค่ะเหมือนกันเลยครับเมื่อก่อนเป็นรองช้ำนะแต่มาเป็นข้างซ้ายแล้วมีการแขนขาปวดออกร้อนด้านหลังด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไหนคุณอ้อบอกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคือมันเป็นข้างหนึ่งก่อนเดี๋ยวนี้กลับมาที่ว่าตอนแรกมีปัญหาเรื่องปวดเข่าแล้วทำไมมันถึงมาเป็นหลังทับเส้นได้ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของการทรงตัวครับทุกคนจริงๆมันเรื่องของการทรงตัวล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นอันนี้อยากให้คุณแบบเข้าใจอยากให้คุณระมัดระวังว่า point วันนี้เอาแบบสั้นๆเลยนะเร็วๆเลยนะไม่ต้องพูดกันเยอะ point สำคัญคือคุณเป็นโรคอะไรอยู่ รีบเคลียร์รีบจบให้มันหาย อย่าปล่อยให้มันเนิ่นนานเพราะไม่เช่นนั้นนอกจากโรคที่คุณรักษามันไม่หายแล้วคุณอาจจะมีอีกโรคหนึ่งโผล่มาก็ได้เหมือนคุณสิงห์ ขอหัวใจรัวๆให้คุณสิงห์นะครับขอหัวใจรัวๆให้คุณสิงห์นะครับนึกภาพไหมเพราะถือว่าคุณของคุณสิงห์เป็นวิทยาทาน นะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ครับทุกคนอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้เนาะว่าอย่าประมาท นะไม่ว่าคุณจะปวดอะไรอยู่ก็แล้วแต่ยังไงก็มันก็ค่อยดีขึ้นได้แหละเนาะค่อยๆรักษาให้มันถูกต้องและรักษาให้มันจบอย่าปล่อยให้มันเนิ่นนานเพราะเดี๋ยวมันจะแก้ยาก โอเคไหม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 นะก็บอกว่าตอนนี้ยังปวดอยากได้ยาจากหมอค่ะยินดีครับสั่งยาเข้ามาทาง inbox ได้เลยครับผมก็มีคือมันก็มีผมก็ทำทุกอย่างเนาะอย่างที่บอกทำยังไงคุณหายปวดให้ได้เนาะโอเคใครสะดวกมาคลินิกมานะใครไม่สะดวกไม่เป็นไรก็สั่งยาก็ได้บอกไม่สั่งยาไม่อยากคุยกับหมอก็ปรึกษาผ่าน telemedicine ก็ได้ เนาะหรือบางคนบอกว่าโอ๊ยปรึกษาก็มันก็ไปเอาเข้าไปเรียนคอร์สยาก็ได้ นะผมบอกทำทุกอย่างให้ยังไงคุณหายปวด แล้วแต่เลยคุณอยากได้เข้า channel ไหนอยากให้ผมช่วยยังไงนะคุณทักมาที่ inbox นะหรือทักไปที่ Line แอดนะ drsun นะอย่างที่เมื่อกี้ทีมงานพิมพ์มา drsun แล้วแบบขออยากช่วยเหลือเรื่องนี้อะไรก็ได้ก็ทักไปนะผมก็จะมีทีมงานคอย support ทุกคนอยู่ คือผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า ปวดได้มันหายได้ โอเคไหมครับทุกคนงั้นวันนี้ก็มาฝากมาเตือนกันสั้นแต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์กันจริงจังอีกทีตอนเย็นวันอังคารเนาะ หัวข้อต่อไปจะหัวข้อเรื่องอะไรก็คุณก็พิมพ์มาแล้วกันว่าอยากผมสอนเรื่องอะไรวันนี้ผมก็สอนไปหลายเรื่องละไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรละอย่างวันนี้มีคนหนึ่งเป็นรองช้ำเขาดูคลิปรองช้ำทำตามแล้วดีขึ้น ก็ยังมาหาผมผมก็แปลกใจว่ายังมานะแต่เขาบอกว่าอยากให้มันหายขาดอะโอเคก็ช่วยให้ดีขึ้นมันคุณลองไปไล่ดูคลิปที่หมอซันสอนเนาะในช่องหมอซันหมอฝังเข็มเนาะยัง YouTube เนาะว่ามีเป็นหาเรื่องอะไรคุณพิมพ์ว่าหมอซันแล้วก็พิมพ์ชื่อโรคของคุณแล้วมันก็จะขึ้น นะที่เกี่ยวกับความปวดนะเพราะผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องอื่นผม intention เรื่องนี้นะครับเนาะโอเคนะครับก็ฝากกันไว้เท่านี้ครับก็สุดท้ายนี้อยากจะฝากทุกคนว่า ไม่ว่าคุณจะปวดอะไรอยู่ก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะปวดอะไรอยู่ก็แล้วแต่ อยากให้ทุกคนจำไว้เสมอว่า ปวดได้ก็หายได้ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสู้ๆครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์และนี้แบ่งปันให้คนอื่นด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ อ๋อสุดท้ายโอ้ยขอบคุณอีกรอบนะฮะขอบคุณนะฮะการสั่งยาจาก ที่ไหนนะ พิษณุโลกนะฮะคนไข้พิษณุโลกมารักษานะฮะแล้วก็คนไข้ที่สิงห์บุรีนะฮะขอบคุณขนมเปี๊ยะนะฮะและขอบคุณเผือกเชื่อมคือซาบซึ้งทุกคนนะที่คนเอามาให้ผมซาบซึ้งหมดทุกคนนะขอบคุณทุกคนจากใจนะแล้วก็ได้ทำบุญไปหลายเคสเหมือนกันวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับบ๊ายบายครับ ปวดได้ก็หายได้ครับสวัสดีครับ